สวัสดีค่ะ ไทม์ไลน์กับ Suthichai หยุ่นวันนี้นะคะ พลาดไม่ได้ค่ะ คุณเทพชัยหยองเดินทางไปมาเลเซียเพื่อไปสัมภาษณ์ นายอันวาอิบราฮิม ผู้นำฝ่ายค้านของมาเลเซีย คุยกันหลายเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบ ระหว่างการเมืองมาเลเซียกับการเมืองไทย การที่มาเลเซียนั้นมีบทบาทในการช่วยแก้ปัญหา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงการที่นายอันวาอิบราฮิมค่ะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ รัฐบาลของมาเลเซียอย่างค่อนข้างจะแข็งกร้าวเลยนะคะ ว่ารัฐบาลมาเลเซียมีการปกปิดข้อมูลข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการค้นหาเที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ วันนี้พลาดไม่ได้ในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ส่วนช่วงที่สองนะคะ วันนี้คุณกิติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณค่ะ จะมาเล่าเรื่องราวจากการลงไปทำข่าวในพื้นที่ที่ประเทศเวียดนาม ผลพวงจากสงครามเวียดนามที่ยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวติดตามกันนะคะ แต่ว่าช่วงแรกค่ะ วันนี้คุณ Suthichai หยุ่นจะมาวิเคราะห์ การมาเยือนเอเชีย สี่ ชาตินะคะของประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐค่ะ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ มาเลเซีย และก็ฟิลิปปินส์ที่หลายฝ่ายก็มองว่านี่เป็นการมาเพื่อคานอำนาจจีนชัดๆ แต่ว่าโอบามาก็ยังคงปฏิเสธนะคะพูดอยู่นั่นแหละว่า
ครับ
ไม่ใช่ไม่ได้มาคานอำนาจจีนแน่นอน หรือว่าไม่ได้มาจำกัดอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้แน่นอน คุณ Suthichai คะ เราเชื่อโอบามาได้ไหมคะ
โอ้ตั้งแต่ประกาศเมื่อสามปีก่อนว่านโยบายเขาคือ pivot to Asia คือการที่จะปรับเพื่อให้
ค่ะ
กำลังของอเมริกาทั้งทหารเรือทหารอากาศเนี่ยจะมาอยู่ในเอเชียแปซิฟิก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่แอตแลนติก ปัจจุบันนี่อยู่ในแอตแลนติกนี่ หกสิบ แต่เขาบอกว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยจะมาอยู่ในเอเชียแปซิฟิก หกสิบ แปลว่าความสำคัญสำหรับสหรัฐนั้นเอเชียกำลังจะมานำหน้า และมาเอเชียนี่แน่นอนพี่ใหญ่ ก็หนีไม่พ้นก็คือจีน และคำว่า rebalancing ที่โอบามาใช้นั้นก็คือการปรับดุลยภาพ ของเอเชีย ปรับดุลยภาพก็แน่นอนครับ ใครล่ะเป็นตัวถ่วงดุลอีกด้านหนึ่งก็คือจีน ฉะนั้นการมาเอเชียครั้งนี้ชัดเจนครับว่าเป็นการมาบอกกล่าวกับจีน อย่างไม่เป็น ทางการว่า
A series of storms claimed at least a dozen lives
อย่า ซ่านัก อย่าทำให้
and businesses and communities across multiple states,
ประเทศแถบ นี้มีความรู้สึกว่า จีนนั้นกำลังข่มขู่คุกคาม
with the worst toll in
โดยเฉพาะญี่ปุ่นเกาหลี ที่มาเยือนที่สี่ประเทศครั้งนี้
ค่ะ
มาเลเซียและก็ฟิลิปปินส์ซึ่งล้วนแล้วแต่มีปัญหากับจีนทั้งสิ้นครับ ฉะนั้นประโยคที่โอบามาพูด ก็คือสิ่งที่ต้องฟังหูไว้หูครับคุณฤทัยไทย
ค่ะ แต่โอบามาเขาก็บอกไม่ใช่เหรอคะว่าเขาเนี่ยไม่ได้มา counter หรือว่าไม่ได้มา contain China อันนี้
อ่า
มันมีนัยยะยังไงบ้างคะสองคำนี้ค่ะ
เขาต้องการให้เห็นว่าเขามาครั้งนี้เนี่ยเพื่อมายืนยัน ความผูกพัน และพันธกิจที่มีต่อประเทศแถบนี้ ขณะเดียวกันก็ไม่ต้องการให้จีนเนี่ยมีข้ออ้าง ได้ว่าสหรัฐมาเพื่อที่จะมาเข้าข้างประเทศที่เป็น ศัตรูกับจีน ฉะนั้นสิ่งนี้จึงกลายเป็นคำที่ออกมาโอบามาบอกว่าไม่ได้มา contain ไม่ได้มาเคาน์เตอร์คือไม่ได้มาต่อต้านและไม่ได้มาสกัดกั้นจีน จีนเนี่ยผ่านซินหัวสำนักข่าววันที่โอบามามาลงที่ญี่ปุ่น ในการทัวร์ครั้งนี้เนี่ยซินหัวบอกเลยว่าอเมริกาพยายามจะ cage China คือใส่กรง อเมริกากำลังพยายามจะ จับจีนใส่กรง แต่ว่าพอโอบามาเหยียบญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
ก่อนที่จะเดินทางมาอีกสามประเทศทั้งหมดแปดวันเนี่ย หลังจากนั้นซินหัวเงียบเลยนะคุณนุราไทยสังเกตไหมไม่มีคอมเมนต์ทางลบต่อโอบามาเลยก็แปลว่า จีนก็ต้องการรอดูว่าโอบามาจะแถลงอย่างไรและจะแสดงจุดยืนต่างๆเหล่านี้อย่างไร ที่ญี่ปุ่นโอบามาพูดอย่างนี้ คุณนุราไทยฟังดูกันแล้วกันว่าอย่างเนี้ยถือว่าต่อต้านจีนหรือว่าสกัดจีนหรือเปล่าบอกว่า
ค่ะ
การที่สหรัฐมีข้อผูกพันทางด้านความมั่นคงกับญี่ปุ่นนั้น absolute absolute แปลว่าชัดเจนเด็ดขาด และไม่ต้องสงสัยว่าถ้ากรณีที่ญี่ปุ่นถูกคุกคามหรือว่าถูกรุกราน โดยกองกำลังทหารในสนธิสัญญาระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่นนี่ชัดเจนนะครับว่าสหรัฐจะมาปกป้องญี่ปุ่น และที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือว่าโอบามาประกาศเลยว่าสนธิสัญญากับญี่ปุ่นนี้ปกป้องคุ้มครองถึงกรณีเกาะเซนซากุ เห็นไหมครับว่าชัดขนาดไหน
ค่ะ
ว่าถ้า ญี่ปุ่นกับจีนมีประเด็นปัญหาเรื่องเกาะซึ่งจีนเขาเรียกเกาะนี้เรียกว่าเตี้ยวหยีญี่ปุ่นเรียกเซนซากุ แล้วโอบามาเรียกว่าอะไร โอบามาใช้คำว่าอะไร
ก็ต้องเซนกากุเหมือนเหมือนญี่ปุ่นสิคะ
เซนกากุไม่ใช้เตี้ยวหยีเลยครับก็ชัดเจนว่ายืนอยู่คนละข้างกับจีนเรื่องนี้ จีนก็แน่นอน บอกกับโอบามาทั้งทางตรงและทางอ้อมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระหว่างจีนกับญี่ปุ่นกรุณาอย่ามาเป็นมือที่สามในเรื่องนี้แต่โอบามาพอไปถึงญี่ปุ่นก็แน่นอนครับต้องประกาศว่าพันธสัญญากับญี่ปุ่นนั้นยังแน่นแฟ้น ญี่ปุ่นก็สบายใจอาเบะก็รู้สึกว่าคราวนี้ประสบความสำเร็จที่สามารถทำให้โอบามาประกาศชัดเจนอย่างนี้แต่ พอไปถึงมะนิลา
ค่ะ
ซึ่งก็มีความผูกพันกับสหรัฐอย่างแนบแน่น มีสนธิสัญญาว่าอเมริกาจะปกป้องฟิลิปปินส์เช่นกัน ไปถึงมะนิลาโอบามาบอกว่าภารกิจหรือข้อผูกพันของสหรัฐต่อฟิลิปปินส์นั้น ironclad แปลว่าอะไรครับ ironclad
หนักแน่นดังเรามีเหล็กเนี่ยมาหุ้มฟิลิปปินส์เอาไว้ประมาณนี้ได้ไหมคะ
เหนียวแน่น
ค่ะ
ประหนึ่งว่ามีกำปั้นเหล็กที่ห่อหุ้มเอาไว้ทั้งหมด
ค่ะ
แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าโอบามาไม่ถึงขั้นที่บอกว่าถ้าฟิลิปปินส์ถูกจีนรุกรานสหรัฐจะส่งกองกำลังมาช่วย แต่ผมก็เห็นว่าไม่จำเป็นต้องพูดชัดขนาดนั้น ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ ก็รู้สึกว่าประกาศยืนยันมั่นเหมาะว่าอย่างเนี้ยแสดงว่าได้ชัยชนะแล้วใช่ไหมแถลงการของท่านประธานาธิบดีอาคิโนว่าอย่างไง
ค่ะก็ทางฟิลิปปินส์เองเนี่ยที่มีการลงนามในข้อตกลงทางทหาร สิบ ปี ซึ่งทำให้เรานั้นจะได้เห็นทหารอเมริกันเรือรบเครื่องบินเนี่ยมาประจำการอยู่ในฟิลิปปินส์มากยิ่งขึ้นนะคะ นักวิเคราะห์เขามองว่าเป็นการ win-win กันทั้งสองฝ่ายคืออเมริกาก็ได้มาประจำการอยู่ในฟิลิปปินส์อยู่ในแถบเอเชียนี้
ครับ
มากยิ่งขึ้นส่วนฟิลิปปินส์เองเขาก็
Exporting uh, in this kind of climate.
ได้การ รับประกันเหมือนกันว่า
Secondly, uh, more broadly,
มีความอุ่นใจคือมีเสถียรภาพและความมั่นคงมากยิ่งขึ้นคือฟิลิปปินส์เนี่ยยังจำเป็นที่จะต้องพึ่งความความมั่นคงของสหรัฐอยู่ในภูมิภาคแห่งนี้ค่ะ
สหรัฐก็มีแผนที่จะเปิดฐานทัพเรือของสหรัฐในฟิลิปปินส์ครั้งใหม่ จำได้นะครับว่าช่วงสงครามเวียดนามเนี่ยสหรัฐใช้ฐานทัพเรือของฟิลิปปินส์ใหญ่มากสำหรับเป็นที่ตั้ง ในภูมิภาคนี้เลยครับช่วงนั้นเนี่ยช่วงสงครามเวียดนามสหรัฐมีฐานทัพเรือที่ฟิลิปปินส์และที่ประเทศไทย และในเวียดนาม ช่วงหลังนี้สงครามเย็นเลิกเนี่ยก็ปิดหมดแต่ตอนนี้กำลังทยอยกลับมาใหม่ครับเพราะสหรัฐต้องการจะใช้เอเชียเนี่ยเป็นฐาน ที่จะป้องกันการก่อเหตุร้ายจึงมาติดต่อฟิลิปปินส์และติดต่อเวียดนามเพื่อที่จะมีการฟื้นฟูฐานทัพหรือการใช้ฐานทัพแม้กระทั่ง ประเทศไทยนี่
Deepening our alliance is part of our broader vision
ก็มี การพูดจาใน ลักษณะว่าถ้าจำเป็นประเทศไทยก็
for the Asia Pacific.
พร้อมที่จะ
We believe that nations and peoples have the right to live in security and peace.
ให้สหรัฐใช้ อำนวยความสะดวกบางอย่างสำหรับกองทัพเรือและอากาศด้วยฉะนั้นโอบามามาครั้งนี้มีความหมายแน่นอนครับต้องการจะมายืนยันให้ประเทศเอเชียเห็นว่า
And there's a connection.
we are back สหรัฐกลับมาแถวนี้แล้วและต้องการส่งสารบอกจีนด้วยว่าสหรัฐกับจีนนั้นจะต้องหาทางที่จะอยู่ร่วมกันในเอเชียประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนี่ก็พูดครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างมหาอำนาจสหรัฐกับจีนนั้นต้องมีการประเมินและก็ใช้ความสัมพันธ์แบบใหม่ซึ่งยังไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจนว่าไอ้คำว่า special relationship ระหว่างอเมริกากับจีนนั้นเป็นอย่างไรแต่จีนก็รู้ครับว่าต้องมีความสัมพันธ์เพื่อป้องกันการที่จะเกิดเหตุร้ายหรือการเผชิญหน้าระหว่างจีนกับสหรัฐสรุปว่า mission ครั้งนี้ภารกิจครั้งนี้ของโอบามานั้นคือการมาให้ความมั่นใจกับเอเชีย เพื่อที่จะบอกว่าสหรัฐกำลังกลับมา ขณะเดียวกันไม่ต้องการให้จีน รู้สึกว่าสหรัฐมาแล้วก็ชกตึ้งตรงหน้าเลย
ค่ะเพราะว่า
แต่ก็ต้องการจะสะกิดจีนว่า
อืม
นี่นะ ฉันกลับมาแล้วนะ
ค่ะ
ฉะนั้นยังไงยังไงเราต้องอยู่ร่วมกันคือแบ่งสรรปันอิทธิพลในเอเชียด้วยกันครับ
ค่ะนักวิเคราะห์ของฟิลิปปินส์เขาก็บอกเองว่าแม้จะมีการประท้วงต่อต้านสหรัฐประปรายในฟิลิปปินส์หรือว่าในมาเลเซียก็ตามนะคะถือว่าเป็นส่วนน้อยเท่านั้นเองยังไงก็ตามคุณจะชอบอเมริกาหรือไม่ชอบยังไงอเมริกาก็จะยังคงกลับมาในภูมิภาคนี้ต่อไปนะคะแต่ว่า
ครับ เหตุผลจริงๆเนี่ยเขาก็ยอมรับนะโอบามาว่าเอเชียเนี่ยเป็นตลาดสำคัญมากคือไม่ใช่แง่ความมั่นคงอย่างเดียวนะครับสหรัฐมองดูว่ายุโรปก็ดีตะวันออกกลางก็ดีสู้เอเชียไม่ได้หรอกในแง่เศรษฐกิจสหรัฐมีของต้องขายเยอะต้องการมาลงทุนเยอะ
ค่ะ
และต้องการที่จะมีตลาดทั้ง ส่งออกและก็ขาเข้าสำหรับสหรัฐและแน่นอนเอเชียจากนี้ไป สิบถึงยี่สิบ ปีจะเติบโตมากกว่าทุกทวีปอื่นๆในในโลกนี้ ฉะนั้นโอบามามานี่มีเหตุผลส่วนตัวของสหรัฐเลยครับว่าต้องการทำมาหากินต้องการที่จะค้าขายกับเอเชียเรื่องความมั่นคงแน่นอนเป็นส่วนหนึ่งและเมื่อมีหลายประเทศในเอเชียที่ต้องการให้สหรัฐมาคานจีนสหรัฐก็พร้อมที่จะมาเล่นบทนี้เช่นกันครับ
ค่ะมีประเด็นที่จิกกัดโอบามาเล็กน้อยจากการมาเดินทางเยือนสี่ชาติ
ครับ อืม
เอเชียของเราในครั้งนี้นะคะภาพภาพนี้มันเรื่องเกิดที่ว่าภาพนี้ก่อนนะคะ
ครับ
เ, เด็กๆกลุ่มนี้เขาไปยืนรอรับประธานาธิบดีโอบามาที่ฐานทัพอากาศในกรุงโซลของเกาหลีใต้นะคะเด็กคนนี้เป็นลูกของทหารสหรัฐเนี่ยแหละนะคะแต่ว่ามาอยู่ในเกาหลีใต้นะคะเธอก็ชูป้ายว่าท่านประธานาธิบดีคะขอถ่ายเซลฟี่กับท่านหน่อยอ้าว
อืม ครับ โอ้โห คือเซลฟี่นี่ต้องประกบใกล้กันขนาดนั้น
<laughs> ต้องประกบใกล้เลยแล้วก็ถ่ายด้วยกล้องเห็นหน้าเลย
ปกตินี่ ปกตินี่รปภโอบามาจะไม่มีทางให้ใครใกล้ขนาดนั้นนะแต่นี่คือมาขอเป็นพิเศษแล้วได้ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ได้เออ <laughs> ก็เลยเป็นแต่เด็กคนนี้ชวดพลาดการถ่ายเซลฟี่กับโอบามาไปแต่อีกไม่กี่ชั่วโมงถัดมานะคะ
อ้าว
อ่าปรากฏภาพนี้ออกมาค่ะไปถ่ายเซลฟี่กับนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนาจิบราซักแค่ว่าภาพนี้เนี่ยนาจิบราซักถ่าย
ถ่ายเอง
นะถ่ายเอง
และก็ขึ้น Twitter ตัวเองด้วย
โอ้คนรีทวีตกันเป็นหมื่นค่ะ
ใช่ครับ
นะคะ สื่อก็เลยหยิบยกสองประเด็นนี้เนี่ยมาควบรวมกันแล้วก็มาจิกกัดโอบามาอ้าวปฏิเสธการถ่ายเซลฟี่กับเด็กอายุ
ว่า
สิบสาม ที่เกาหลีใต้
ครับ
แต่มาถ่ายรูปกับนายกนาจิบราซักนะคะเห็นได้ชัดว่าโอบามาเนี่ยจะถ่ายเซลฟี่กับใครเนี่ยเขาเลือกนะ
อ่ะไม่ผมเข้าใจเลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าถ่ายกับใครก็ตามแต่ที่เป็นคนที่
<laughs> ค่ะ
ทางรปภเนี่ย Secret Service เขาเนี่ยไม่ได้ตรวจก่อนนะเป็นไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะเรื่องนี้อันตรายมากน่ากลัวมาก
ค่ะ
ฉะนั้นจึงกลายเป็นว่าเวลาไปยืนใกล้กับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนั้นทำได้เพราะว่า เช็คแล้วไม่เป็นอันตราย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มี ความเสี่ยงที่จะมีการโจมตีส่วนตัว
ค่ะ จริงๆโอบามาเขาก็ออกมาแก้ตัวเหมือนกันนะคะว่า
ครับ
เอ่อเป็นเพราะว่าทำไมเขาถึงไม่ถ่ายกับเด็กสาววัย สิบสาม คนนั้น บอกว่าถ้าเกิดเขายอมถ่ายเซลฟี่กับเธอเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวไม่จบไม่สิ้นกันเดี๋ยวเขาก็ต้องให้ทุกๆคนที่ขอด้วย เดี๋ยวจะไม่ยุติธรรมนะก็เลยเลือกไปถ่ายกับนายกนานาจิบราซักมากกว่า
ครับ ฉะนั้น
ค่ะ
ครั้งนี้การเดินทางมาสี่ประเทศของโอบามาในเอเชียต้องถือว่าเขาก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนั่นก็คือว่าสามารถให้ประเทศเอเชียอื่นๆที่ไม่ใช่จีนมีความมั่นใจมากขึ้นว่าสหรัฐนั้น เป็นมิตรที่จะมาช่วยคานอำนาจของจีนขณะเดียวกันก็ไม่ถึงกับทำให้จีนแสดงอาการโกรธเกรี้ยวตอบโต้ ความจริงเนี่ยจีนก็ คอยดูว่าโอบามาจะพูดอย่างไรโอบามาก็ระวังนะครับไม่ใช้ศัพท์แสงอะไรที่ทำให้จีนสามารถจะใช้เป็นข้ออ้างได้ว่าเอ๊ะอย่างนี้คุณเอามาสร้าง ปัญหายั่วยุถึงบ้านผมเหรอ
อืม
ไม่เป็นอย่างนั้นโอบามาก็พยายามที่จะบอกว่าต้องมีการสร้างความสัมพันธ์ในระดับที่ถูกต้องระหว่างสหรัฐกับจีนแต่ขณะเดียวกันก็เตือนจีนว่าอย่าไปรังแกประเทศเพื่อนบ้านที่เล็กกว่าคุณนะเพราะว่า
ค่ะ
ผมมีพันธกิจกับประเทศต่างๆเหล่านั้นผมไม่ช่วยไม่ได้นะถ้าหากคุณไปทำอะไรที่มีความรู้สึกว่าเป็นการใช้กำลังเข้าไปแก้ฉะนั้นโอบามาเน้นใช่ไหมครับประโยคที่ว่า ขอให้แก้ความขัดแย้งด้วยวิธีการสันติและไม่ใช้กำลัง
แต่จริงๆจีนเขาก็ใช้คำค่อนข้างจะแรงเหมือนกันไหมคะในช่วงแรกๆเขาบอกว่าสหรัฐเนี่ยมากักขังจีนหรือเปล่าหรือว่ามองที่โอบามามาเอเชียในครั้งนี้เนี่ยเป็นการมองจีนเป็นศัตรูแล้วนะก็มีคำพูดอย่างนี้ออกเหมือนกัน
ใช่แต่จีนแน่นอนวิธีการของจีนทุกครั้งก็จะเป็นการแรงก่อน
ค่ะ
แล้วทดสอบดูปฏิกิริยาฉะนั้นพอโอบามาลงที่ญี่ปุ่น ประเทศแรกที่มาเยือนเอเชียนั้น โฆษกของรัฐบาลจีนและหนังสือพิมพ์สำนักข่าวซินหัวนี่ตุ้มอัดไปก่อนแล้วลองดู
อืม
ว่าเป็นยังไงคล้ายๆกับเป็นการเตือนก่อนนะว่าคุณอย่าพูดอะไรแรงนะอย่ามาชี้นิ้วที่จีนมากนักนะแล้วพอเห็นโอบามาไม่ถึงกับออกมาซัดจีนหนัก สำนักข่าวซินหัวของจีนก็ดีโฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนก็ดีก็เบาลงแล้วก็รอจังหวะจนกระทั่ง จบการเยือนที่ฟิลิปปินส์เมื่อโอบามาแถลงและไม่ได้บอกว่าจีนจะมารุกรานฟิลิปปินส์และสหรัฐจะป้องกันฟิลิปปินส์โดยกองกำลังที่สหรัฐมีอยู่ผมว่าจีนก็ ค่อยๆสลาย หายไป อย่าลืมว่าโอบามาจะต้องไปเยือนจีนในเดือนกันยายนนี้
ยังไงก็ตามก็ต้องเป็นเพื่อนกันไว้ก่อน
จะ ก็จะต้องคบหากันเอาไว้ก่อนนี่แหละครับคือการทูตของมหาอำนาจที่น่าสนใจอย่างยิ่ง
ค่ะ
อัดกันคนละหมัดถอยกันคนละก้าวเพราะผลประโยชน์ของจีนกับสหรัฐนั้นมีมากมายมากเกินกว่าเรื่องญี่ปุ่นและเกาหลีหรือฟิลิปปินส์มาเลเซียเท่านั้นครับ